จะรู้สึก แล้วเธอจะรู้สึก วันนี้เธอเดินทาง ใจใครจะดูแลและสนใจ จะโกรธจะแค้นเธอสักเท่าไหร่ ก็ทำใจไม่ได้ เธอจะเป็นจะตายทั้งคน ทนดูไม่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงค่ะ วันนี้แม่หมอมาสอนเรื่องไหนคะ I'm fine. I'm fine. 27 year old. สีผึ้งยังมีไหมคะแม่ไป หนูติดตามมานานแล้วค่ะ สีผึ้งพร้อมส่ง แต่สูตรเด็ด คุณจะได้สูตรเด็ดไปทำมาหากินปิดจ็อบ ขอเงินผู้ชายปลายปีค่ะ เอาไปค่ะ เวลาลูกค้าเก่าเข้ามา CF ของเนี่ยนะ เพราะว่ามันหมาน ตัวไหนมาปุ๊บเขาเอาเลย แล้วก็เอาคนละ 5 ขวด 10 ขวด บางคนเอาเป็นร้อยขวด ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ น้ำมันเสน่ห์เขมรนะคะ เยิ้มเลยค่ะ ดูสิคะ สวยไม่มาก แต่ไม่ยากที่เงินจะเข้าบัญชีค่ะ แม่สวยที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาเซาซะ ย่องคักย่องแน่ อยากได้ของเฮา ประยุทธ์ จันทร์โอชากำลังรับชมอีกแล้ว งานการไม่ทำเหรอ ฮะ คุณไม่ไปดินเนอร์เหรอ เงินมีเยอะแยะไม่รู้จักไปดินเนอร์เหรอ 6 โมงเย็นทุ่มนึงแล้วเขาไปดินเนอร์แล้ว จะมานั่งชมอะไรฉัน ฉันจะไปให้คุณอะไรได้ ข้อมูลของฉันวันนี้ฉันจะมาพูดภาษาอังกฤษ พูดอังกฤษไม่ได้ควรไปเดทยังไง คุณอยากได้ความรู้เหรอคุณประยุทธ์ ฮะ คุณอยากออกเดทกับหนุ่มต่างชาติเหรอ แล้วคุณมาฟังว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คุณคือหนึ่งในนั้นใช่ไหม หัวข้อโดนใจเลยใช่ไหมคะ คุณประยุทธ์ คุณกำลังรับชมเพื่อที่จะไปพัฒนาตัวเองใช่ไหม คุณพูดอังกฤษไม่ได้
ถึงแม้ว่าผมจะพูดกับเขาไม่เก่งก็ตาม เวลาผมพูดกับเขาผมมีล่าม มีล่าม 15 คนในห้องอะนะ ทักทายกันแต่ผมพูดได้
You can't speak English. 25 year old. I'm fine. แต่บอกตรงนี้ว่า พูดอังกฤษไม่ได้ในที่นี้ก็คือได้นิดหน่อยนะ พี่ประยุทธ์ค่ะ พี่ประยุทธ์ฟังก่อนว่า บางคนที่บอกว่า ไปฟังน้องไปก่อน น้องไปบอกว่าจะออกเดทได้ พูดอังกฤษไม่ได้แต่สามารถออกเดทได้ อุ้ยไม่ใช่ คือต้องได้นิดหน่อย ถ้าพี่ไม่ได้เลยก็ต้องไปเรียนใหม่ ออกเดทไม่ได้ อย่าหาไป อย่าหาทำ จะไปกินข้าวกับผู้ชายสเปน เขาเปย์หนัก จะจัดน้ำมันสีผึ้งเลยแม่ เกสรา แบบเธอนี่ หนูไปก่อน ถ้าผู้ชายเปย์หนูจะมาบูชาสีผึ้ง เขาบ่เปย์เธอดอก เธอไปเธอก็มีแต่หมอยกับรอยยิ้มขออภัยนะคะที่พูดจาไม่สุภาพเพราะว่า MADAME PRAIYA พยายามพูดให้เพราะที่สุดแล้ว เธอไปก็มีแต่หมอยกับรอยยิ้มเสน่ห์เธอจะไปหาที่ไหนแล้วผู้ชายเขาจะเปย์เธอได้ยังไง เขาใช้ตัวนี้ในการออกเดท ไม่ใช่บอกว่าฉันวิ่งไม้ก่อนนะ นางานใหม่ขึ้นนี่เขามีหมอลำหนูไปหาแลนใหม่กันเด้อหนูหมานหนูค่อยสิมาบูชาดอกมึงบอกจะสัน10 ปีมึงก็บ่ได้บูชาดอก10 ปีก็ไม่หมานขายกีต่อไปเถอะ ให้มันได้คืนละ500เถอะ จะรออะไรล่ะคะรอไปเดทก่อนค่ะให้หมานก่อนค่ะมึงจะเอาอะไรมาหมานคะมีแต่หมอยกับรอยยิ้มสปาจิมิทาแตกก็ไม่รู้จักใช้ ยังเสลอไปกับผู้ชายหวังลมๆแรงๆเธอหวังแบบนี้มากี่ปีอันนี้พูด ถามตัวเอง เธอเดินไปหน้ากระจก MADAME PRAIYA บอกให้เธอถามตัวเอง ฉันขายกีมา10 ปีแล้วนะ คิดว่าจะเกษียณไหม คิดว่าสิ้นปีนี้เธอจะเกษียณไหมฉันรู้เลยคำตอบคือไม่ เพราะเธอไม่รู้จัก อัปเกรดตัวเองเลยอะไรดีๆ have condom have room have KY ก็ได้แต่พูดเท่านี้แหละ have room have condom ห้าแดกประสาทแดกเองนะ have แต่หมาตัวไหนก็มีค่ะที่นอนค่ะ วิ่งไม้กระเทยบางคนนอนอยู่ใต้สะพานก็มีที่ให้นอนค่ะแขกก็ไปค่ะไปแล้วคืออะไรไปแล้วมีอนาคตไหมไปแล้วได้ไปต่อไหมไม่ค่ะ เขาเอ็นหมองนอนแล้วเขาจิ have room อยู่นั่นละมึง have room อยู่นั่นละบกวดนักเทียบซักนักเทียผ่าปูที่นอนเพิ่นนั่น รักจริงมันต่อหาคนรักจริง เอานี่ไปทาจิมินี่ มาใหม่สดๆร้อนๆเลยฉันอยากทาแต่ว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กมันจะแบนเราไงฉันอยากทาให้พวกเธอดูว่ามันทายังไง หีใหญ่ใช้ได้นานไหมคะแม่หีใหญ่ใช้ได้สัก1 เดือน ได้1 เดือน จะใหญ่ไม่ใหญ่เธอก็ต้องซื้อไปเพราะว่าตัวเนี้ยทำให้ฉ่ำ กระชับชุ่มฉ่ำมีน้ำมีนวลชวนหลงไหลขออะไรผู้ชายให้หมดขอภาพประกอบค่ะฉันก็อยากส่งรูปกีฉันให้ดูฉันอยากโชว์กีฉันมากตอนนี้ฉันมีความมั่นใจมากฉันอยากโชว์มาก แต่ฉันไม่สามารถทำได้เพราะว่า Facebook Thailand เขาจะแบนฉันเลยฉันตื่นเต้นและฉัน proud ที่จะเสนอมาก โกนแล้วแสบไหมคะ มันก็เป็นธรรมดาค่ะ ถือน้ำเปล่ามันก็แสบมันเป็นธรรมดาอันนี้เซรั่มบำรุงแตกอ่ะเอาตรงๆเนาะอ่ะพูดแบบไม่เซ็นเซอร์แล้วกันรายการคนอวดกีว่ายายกีใหญ่ก็มาวินนี่ฉันอยากอวดมากคือตอนนี้ฉันอยากเปิดมากเลย นี่ แต่ฉันทำไม่ได้ มะเร็งปากมดลูก วัคซีนมะเร็งปากมดลูกกับสปาจิมิต้องซื้ออะไรก่อนคะแม่ โอ้ยถามได้เนาะ ถามได้เนาะ เธอต้องซื้อวัคซีนมะเร็งปากมดลูกก่อน แล้วค่อยซื้อสปาจิมิ เพราะฉันไม่ใช่คนชั่ว กูไม่ใช่คนชั่ว ที่จะบอกให้เธอน่ะกำเงิน100 บาทสุดท้ายนะคะ มาซื้อสปาจิมิค่ะ เธอเป็นมะเร็งปากมดลูก เธอมีความเสี่ยงสูง เธอสำส่อน เธอนอนกับผู้ชายวันละ80 คน เธอก็ต้องหาอะไรที่มันคุ้มกะลากีมึงก่อนค่ะ อันนี้พูดแบบตรงๆ พูดแบบมีจรรยาบรรณความเป็นแม่ค้า ความมีความซื่อสัตย์ในตัวเอง เงินเหลือค่ะ มึงเก็บเงินไว้กินมาม่าก่อน เก็บไว้ทอดไข่ ซื้อไข่ไปทอดให้ลูกให้เต้ากินก่อนนะคะ เงินเหลือค่อยมาซื้อเซรั่มบำรุงแตดนะคะ อันนี้พูดเป็นไลฟ์โค้ชที่มีจรรยาบรรณ ไม่ใช่สักแต่ได้เงินลูกค้า มะเร็งจะกินกีมึงแล้วค่ะ มึงก็ต้องรักษาก่อนนะคะ อย่าเสนอหน้านะคะ เจียมตัวเจียมแตดก่อนค่ะ ค่ะวิธีพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไปออกเดทดีไหมทำไมจะไม่ให้เขาเทเรา อันดับแรก คุณต้องนมโตก่อน คุณต้องมีความนมใหญ่ก่อนนะคะ นมผู้ตรงใหญ่ก่อนเดย่ำพูดสิไปเดทบ่อยเขาเทบอกว่าได้กับย่างหน่อยก็มีนมแล้ววะย่างหน่อยก็มีนมมีเนื้ออกให้เชยชมล่ะ ยิ้มไปนิดยิ้มไปน้อยบายแคนเขาก็แฮปปี้แล้ว ต่างกันกับคนที่ภาษาอังกฤษเป๊ะ ถูกผู้ชายเทตั้งแต่อยู่ดินเนอร์ฉันเห็นมาหลายคนแล้ว หาแล้วคนภาษาอังกฤษเป๊ะเนี่ยจิ๊ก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 บอกจัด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 แล้วก็บอกมีความมั่นใจมีความชัดยิงจองหองในตัวเอง สุดท้ายโดนเทเหมือนเดิม เห็นมากับตาแล้วไอ้พวกมีความมั่นใจ พวกที่ยิงยโสโอหังว่าเจ้าของเลิศอย่างเสียเขาว่าเอากับมีเด้อค่ะอย่าไปแคร์มันนะค่ะเขาเอาตาสีตาสาเอาเด็กน้อยยุดหัวตะเบาเป็นค่ะ เด็กน้อยหัวตะไปขาย ไปหาจับแขก เขามาซ้ำ My name is ปรายา I come from ขอนแก่น Where are you from พูดอย่างเงี้ยน่ารักจะตายบ่มีนมแบะแหมจีจี้ไม่มีนมก็ควรได้ภาษาอังกฤษ ฉันพูดอยู่นี่ถ้าไม่ได้ภาษาอังกฤษเธอต้องมีนม เธอไม่มีนมแถมไม่ได้ภาษาอังกฤษไม่มีหาอะไรเลยก็ อยู่อำเภอหนองแวงตลอดไป อย่าออกจากตัวอำเภอ เขากำลัง train คนที่จะออกเดทในคริสต์มาสนี้ แต่เธอไม่มีความพร้อมอะไรเลย เว้าอังกฤษก็บ่เป็นค่ะ โทรศัพท์เธอมี Google บ่ บ่ ใช้ระบบเก่า บ่มีเงินเติมเน็ต อ่ะ อีกละ เธอไปสุวรรณภูมิเป็นบ่ เคยไปอยู่เด้ล่ะ ตอนไปยามยาย เอา ยายเธออยู่แถวสุวรรณภูมิติ แม่น แถวร้อยเอ็ด แถวพนมไพร ไอ้ เว้ามาแต่ละอันนี่มันบ่ถึก มันไม่พร้อมอ่ะ จีจี้ ฉันฟังอยู่นี่เธอไม่พร้อมนะ เอ้า มันสิไปเฮ็ดหยังได้นี่แบบนี้ แล้วเธอทำอะไรได้ เธอไปเดทเธอจะทำอะไร โชว์เขา ไม่พร้อมสักอย่าง อยู่บ้าน ไม่พร้อมควรอยู่บ้าน อย่าออกไป อายคน เสียเวลา เสียค่าแท็กซี่ มาสคาร่าอีก บ่มีความสามารถก็จะบ่ให้ออกไปหาฝรั่งแน่ติ เขาก็อยากไปหาประสบการณ์เนาะ สิบ่ให้โอกาสคนที่บ่ได้หนังสือหากินแน่ติ MADAME PRAIYA ก็เว้าโพดเว้าเหลือเนาะ กะสิมีแต่เจ้า ผู้ไปเรียนเมืองนอกติได้ผัวฝรั่ง ข่อยก็มีความฝันคือกันล่ะ ฝันก็ฝันได้อยู่ ไม่ห้ามกันหรอก สีผึ้งแม่ไปเอาไปป้ายฝรั่งหล่อๆ ให้เขาอยากเย็ดเราได้ไหมคะ พอดีทำงานทุกวันนี้เจอแต่ฝรั่งหล่อๆ เจนนี่ โอ้ แน่นอนล่ะค่ะ อยากเย็ดบ่ต้องมาบูชาสีผึ้ง อยากให้ผู้ชายเย็ดไม่ต้องมาบูชาสีผึ้งก็ได้ ถ้าเก็บเงินไว้ก่อนนะ ถ้าเงินน้อย แต่ถ้ามีเงินควรจะเอา เพราะว่านอกจากเขาจะมาเย็ดแล้วเขาจะขอเธอแต่งงาน เขาอยากสานสัมพันธ์ไปชั่วนิรันดร have you forever get married decorate you เข้าใจไหม เขาจะ decorate you เขาจะ arrange you เขาจะแต่งกับเธอ เธอก็ควรเอานี้ไปปิดจ็อบ แต่ว่าเธอว่าอยากเยเล่นๆ โอ้ ไม่ต้องทำเยอะค่ะ ไม่ต้องทำเยอะ นุ่งสั้นๆ ฉีดน้ำหอม อ่ะ มองตาเขาแล้วก็วิ่ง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  แค่นี้ก็ได้เย็ดกันแล้ว มันบ่ได้สีกันยากเด้ คนเฮาเนาะ something โคตรง่ายเลย เดินไปแถวนี่อะ เดินไปแถวอโศกนี่ได้ซี่แล้ว แค่เปิดใจ แค่เราเปิดใจ เพียงแค่เนี้ย เธอทำแค่นี้เธอไม่ต้องมาหาของ เปลือง แต่ว่าโอเค มีเงินเยอะก็เอาไปเนาะ ช่วยไม่ได้ ก็เธออยากได้พวกเอเปกระดับบิ๊กบิ๊กอะ เอานี้ตัวนี้ไปอะ ไงต่อแม่มาไม่ทัน Scammer in Thailand number one เลย the best scammer in Thailand เลย better than Nigerian men เลิศกว่าพวกไนจีเรียน สแกมเมอร์ไนจีเรียนชิดซ้ายเลย compare กับข่อยบ่ได้เลย The best. He want to modify me.
โอ้ย สวัสดีจ้า จีรติการไงต่อแม่ เอาฟังต่อ สวยตลอดเนาะแม่ ขอบคุณค่ะ คุณชยานิดขอบคุณค่ะ ผมตอบน้องผู้หญิงที่ถามมาครับ อ๋อกำพล อ๋อมีคน อ้าว กำพล ผู้ชายที่เขาทักหาฉันเมื่อกี้มีผู้หญิงจะทักเขาไปแล้วเหรอ จะแย่งมาดามไปยา จะแย่งแขกกันใช่ไหม เธอกับ มึงจะแย่งแขกกับกูเหรอคะ มันหน้ามันโหนกมึงไม่มีของมึงไม่ได้หรอกค่ะ ตอนนี้เขาส่งไลน์มาหาฉันแล้ว ฉันเห็นเด้งขึ้นเมื่อกี้ ฉันเห็นผู้ชายต่างชาติ add มาหาฉันสามคนเมื่อกี้ฉันเห็นเด้งขึ้นมา เขา say hello ฉันแล้ว เธอจะไปทันอะไรล่ะ เธอต้วยสีผึ้งหรือยัง อันเนี้ยกูจะต้วยให้มึงดูค่ะ Hi my love Look แม่ตอบหนูแน่ น้องแจง สวัสดีค่ะ ตำนานหลอกสแกมเมอร์คืน ฉันจะจัดการเขาเองถ้าเขาเป็นสแกมเมอร์ Welcome scammer Only rich scammer Rich เท่านั้น รวย สแกมเมอร์ที่รวยเท่านั้น ไม่อนุญาตให้นัดสีกันในไลน์มาดามนะครับ โอ้ย พงมลิศ แอดมิน แอดมินมาดามไปยาที่ออนไลน์อยู่นะคะ กรุณา report ด้วยนะคะ ใครนัดกันไปกับผู้ชายต่างชาติที่เข้ามาจีบมาดามไปยานะคะ แล้วมันอ่อยเขานะคะ แล้วมันนัดไปเซิงกันนะคะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอฉันจะทักหลังไมค์จะนัดกับมันเลยค่ะ มึงสู้กูเหรอคะ กูเป็นแม่มึงนะคะ มึงแย่งแม่มึงเหรอคะ คุณกล้ามากเลยนะคะ ฉันเป็นแม่คุณนะคะ แม่คุณนะคะ แม่ไป number one ที่สุดขอบคุณค่ะ คุณอิสระวี มาดามไมสวัสดีค่ะ from USA สวัสดีค่ะ miss you โอ้โห รูปโปรไฟล์ของมาดามไม so sexy red lipstick beautiful I love that ปีใหม่นี้จะเฮงมากสำหรับนี้เพราะว่าเขาเปลี่ยนแล้วเขาเริ่มเปลี่ยนต้อนรับคริสต์มาสแล้วมาดามปยาก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน เดี๋ยวว่างๆฉันจะแต่งตัวแหละ ข้ามหน้าข้ามตาแม่ผู้มีพระคุณโคตรเลวเลยอะซัวค่ะ เห็นผู้ชายมาจีบเขามันก็จะญาติเข้าไปเบิดพนันถามว่ามาดามปยาไม่มีแฟนฝรั่งเหรอเอา หาง่ายคือที่ตายเนี่ย ง่ายกว่าหาหนูซิงตามท้องทุ่งนาอีก ภาษาเด็กผัวฝรั่งสิง่ายคือที่ตาย อ่ะบ่เสียถามมาดามปยาที่ล่ะ ให้ผู้ชายที่จีบยากที่สุดโทรมาหามาดามปยาสิ ฉันจะจีบจนเขาขอฉันแต่งงานให้เธอเบิ่งเต็มสองหน่วยตาเธอเลย มีพระคุณกับมันปานนี้มันยังมาหยาดผัวเฮาบ่แปลกดอกในหนังในละครที่เขาเคยเห็นหรือว่าเรื่องจริงอะที่ว่าแย่งผัวแม่น่ะกูไม่แปลกใจหรอก ขนาดกูมีพระคุณกับมันพูดสอนมันทุกวันมันยังแย่งผู้ชายไปต่อหน้าต่อตา แย่งไปก็ไม่มีประโยชน์สี่สองเทียก็กระถิ่มซิสิเอาไปหาสิแตกแค่ยัง จะแย่งผัวคนอื่นกรุณาแย่งแล้วให้ไปได้ดีเนาะ แย่งแล้วให้มันจบสวยๆ แย่งแล้วเขาไปต่อประมาณ 100 ปีเลย อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าจนตาย แย่งไปแล้วซี่สองครั้งแล้วเขาเทก็ไม่เอานะสาว อายคนค่ะ แย่งทั้งที 80 ปีไปเลยสิคะ ทำไม่ได้ก็อย่าหาแย่งค่ะ มันนามันโหนก ดีใจดีใจเด้อ กูญาติผัวมึงได้แล้ว ญาติไปมึง มึงญาติไปจากมือ ญาติไปบ่จากมือ ญาติไปหาสิแตกแค่เนี่ย เปียงกี เปียงพลังงานกี ฉันเคยเห็นแล้วแหละ บางคนอยากแย่งผัวเราเนาะ แย่งผัวอาทิตย์เดียว เอาเลิกกันแล้ว เอามึงเฮ็ดจังใดมึงก็ได้เลิกกัน อู้ ไม่ใช่อาทิตย์เดียว ล่าสุด 3 วัน เพื่อนสนิทแหละ อาจจะไม่ถึง 3 วัน 2-3 วัน เอาเขาเท แล้วเขาไม่เคยเรียกตัวอีกเลย หมายความว่ายังไง สวยกว่า MADAME PRAIYA อีก นมก็ใหญ่กว่าฉัน ไม่อยากพูดว่ะ พูดแล้วมันแทงใจดำเขาอะ แต่เขาคือผู้หญิงคนหนึ่งที่มั่นใจว่าของเขมร MADAME PRAIYA มีจริง อย่างน้อยถ้าคนทั้งโลกนะ ถ้าคนยังไม่ได้ลองเขาอาจจะไม่เชื่อ แต่มึงคือคนหนึ่งที่เชื่อสนิท เพราะว่ามึงทำทุกวิถีทางที่จะได้เขา แต่เขาก็ที่มึงสองคืน จบ ไม่อยากพูดต่อหรอก อายคน อายแทนมึงนะคะ มึงนั่นแหละ ไม่ได้ว่าแฟนคลับคุณนะ ว่ามึง ไม่อยากพูด แม่กระเทยมีงูฝรั่งมักบ่คะ เปาเปาชอบมากค่ะ มันเป็นรสนิยม คนที่เขาชอบก็มีนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดงูทิ้งนะคะ นอกจากว่ามันสิใช้การบ่ได้เลย บ่มีประโยชน์ เหี่ยวคือดักแด้เนี่ย เอาไปถิ่มซะ ผู้ชายทุกคน ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณน่ะหมดแล้วแหละ ในชีวิตคุณไม่เหลือแล้ว คุณก็ไปตัดงูคุณทิ้ง แล้วก็ไปเป็นกระเทยซะ ไปแปลงเพศให้มันสมบูรณ์ซะนะคะ หนูจะเอาพี่ยุทธของแม่ค่ะ เชิญค่ะ ของไม่เอา เราไม่สนใจหรอก เราทิ้งไปแล้ว มันกลายเป็นขยะในสายตาเราแล้ว คุณจะไปรีไซเคิลเธอก็เอาไปเถอะค่ะ บ่แม่นกี่แล้วตัวตีแม่ สมน้ำหน้า แย่งผัวกูไปเลย เดี๋ยวกูไปเป็นเมียพ่อมึงต่อเอง เจอฝรั่งขี้เง่นทักมาอยากคออยากดูหุ่นเรา น่ารำคาญมากแม่ทักมาเป็น10ข้อความแล้วด่าเรา ควรตอบกลับมันยังไงดีคะจีจี้ไม่ต้องตอบกลับค่ะ บล็อกค่ะ ก็จบ คนแบบนี้มัน ไม่ต้องไปเอาชนะเขาไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเป็นโรคจิต โรคจิตมีเยอะมาก เราต้องข้ามอย่างเดียว เราไม่ต้องไปสนใจนะคะ ถ้าเราไปแคร์เนี่ย เราจะต้องไปเจอสแกมเมอร์ ไปเจอโรคจิตอีกประมาณ 8,000 คน มันไม่ไหว อันไหนที่มันเหลือ ความสามารถเหนือ ประสาทเราไปอีก เราคัดทิ้ง คัดทิ้ง คัดทิ้ง คัดทิ้งนะคะ เสียเวลาเสียพลังงานค่ะ แม่คุยเรื่องรสนิยมให้ฟังหน่อยค่ะ คุณพัฒสอน อยากฟังแบบไหนคะ รสนิยมแบบไหนคะ ต้นคริสต์มาสไปไหนแล้วแม่ โอ้ยเบน ต้นคริสต์มาสฉันมีหลายต้น ฉันก็เปลี่ยนมุมบ้าง ฉันยังไม่ได้ขายกินค่ะ บางคนถามหาสร้อยทองไปไหนละ เห็นเฮาใส่สร้อยว่าเฮาใส่ไปจำ ถูกค่ะ ฉันเอาสร้อยไปขายแล้ว เพราะว่าฉันจะเอาไปซื้อรถพอร์ช ฉันจะไปซื้อพานาเมล่าค่ะ จบเนาะ มีอะไรขายได้ก็ต้องขายค่ะตอนนี้ เล่น Tinder ยังไงให้ได้ฝอคะคุณเบน อันดับแรกคุณตั้งรูปโปรไฟล์ คุณอยากได้ฝอใช่ไหมคะ คุณก็ต้องรู้ว่า โอเค รูปโปรไฟล์ของคุณเนี่ย ก็ต้องค่อนข้างที่จะผิวเข้มๆหน่อยนะคะ หลายคนบอกว่าเอ้าฝรั่งก็ชอบคนผิวขาวอยู่นะ อันนั้นก็คือส่วน เป็นบางส่วน แต่ว่าคนส่วนใหญ่แล้วก็เหมือนตลาดเอเชียนะคะ ถ้าเกิดเราอ่ะอยากได้คนเอเชียเราก็ต้องขาวเวอร์ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า percentage การชอบความชื่นชอบรสนิยม แบบนี้มันชอบแบบไหนมาก แล้วก็เอาตรงนั้นเป็นจุดตั้งนะคะ เป็นจุดเด่นเลย นั่นก็คือรูปภาพของเราก็เน้นๆให้ผิวแทนๆหน่อยหนึ่ง สองระบุไปเลยมองหาใคร ตั้งไว้เลยว่า อายุเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี้ยแต่ว่าการเล่นTinder นะคะ หรือว่าการแชทเนี่ย เราจะต้องเลือกผู้ชายเอง เราอย่าไปรอให้เขามาทักเรา เพราะว่าถ้าทักเราปุ๊บ ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ชายหน้าตาดีมาก โปรไฟล์ดีมาก เป็นสแกมเมอร์ ดังนั้น MADAME PRAIYA ไม่เคยทักผู้ชายที่ทักหา MADAME PRAIYA นอกจากฉันจะทักหาเอง ฉันจะเลือกเองว่าฉันอยากคุยกับใคร อ่ะ แล้วก็ไปคลิก อ่ะ บางคนบอกว่าอ่ะคลิก Tinder เนี่ย ถ้ามันไม่ match กัน ถ้าไม่เนี่ยเขาก็จะ ไม่สามารถส่งข้อความให้ได้ทำให้เขาชอบเรา แล้วก็ต้องใส่รูปที่มันเป็นสเปคของฝรั่งสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เขียนไปเลยนู่นนั่นนี่ด้วยอารมณ์ขัน อย่าไปร่ายยาวว่าเรามีลูกกี่คน มีผัวมาแล้วกี่คนหย่าร้าง มันไม่จำเป็นที่จะต้องพูดให้ฟัง มันเป็นสิ่งที่ไร้สาระมันเป็นอดีตกันทิ้งกันไปเลยนะคะ เวลาคุยกับผู้ชายบางทีโดนเท เทสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเขาถามว่า แฟนเก่าคุณทำไมคุณถึงเลิกอย่างเงี้ย แล้วเธอไปเผาผัวเก่า เอ้ยมันซัวค่ะ มันซัวซัวมันแล่นแต่นำผู้หญิง มันไปหาแต่ข้างนอก มันไปกินตลอดข้างนอก บ่เคยเบิ่งบ้านเบิ่งซอง บ่เคยนอนนำฉันเลย อยู่นำกันกับปันทาสนู่นนั่นนี่ การที่เราเผาไฟคนเก่าของเรา ทำให้เราเนี่ย ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ยพูดถึงคนเก่าให้มันน้อยๆ อย่าให้เขาต้องเห็นว่าเรามีพลังงานที่ลบ แล้วก็มานั่งบ่นมานั่งพูด ไปจะไม่พูดแบบนี้นะคะ เราจะสังเกตว่าเราจะพูดได้แบบไหนที่ว่าทำให้มันดูดี ที่สุดก็คือว่า อ๋อ เราเลิกกันเพราะว่าเขาเจอรักใหม่ หรือเขาต้องย้ายถิ่นฐานทำงาน หรือเขาติดปาร์ตี้กับเพื่อนก็เลยเลิกกันอะไรเงี้ย เขาแบบสำมะเลเทเมาเกินไปอะไรเงี้ย อันนี้พอรับได้ แต่ถ้าบอกว่าเขาไม่ดีกับฉันตบตีฉันทุกวัน เดี๋ยวเขาจะคิดได้ว่าเขาตีมึงเรื่องอะไรอ่ะ มึงปากดีหรือเปล่า มึงไม่ล้างกีหรือเปล่า เขาก็คิดได้นะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวัง เดี๋ยว โอเค มัน 40 แล้ว เดี๋ยวแม่หนูฝากถามอ่ะค่ะ ตอบจ้องแจงก่อนค่ะ ว่าเธอสบายดีไหม หนูบอกสบายดี แต่ไม่มีเงินใช้เลย ผอบอกว่าถ้าเธอไม่มี ฉันจะให้เธอ หนูเงียบแล้วฝอถามอีกว่าเธอจัดการเงินเธอได้ยัง หนูตอบยัง ฉันรอเธออยู่ หนูต้องทำไงแม่ อีหยัง ถ้าเธอไม่มีฉันจะให้เธอ หนูเงียบ แล้วฝอถามว่าเธอจัดการเงินเธอได้ยัง ก็บอกว่า no ก็บอกแค่นั้นก็ no ถ้าเธอจะช่วยฉันก็ขอบคุณเธอมากเลย เนี่ยมันก็จะสิ้นปีแล้วอ่ะ ขายกีไม่ได้เลย ฉันโคตรเซ็งเลยเป็นหนี้ ธ.ก.ส. กยศ. อีก ในจีนีขายเขาบ่ได้อีก น้ำท่วมเขา อีหยังเธอก็ว่าไปติล่ะนะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะถ้าเกิดจะได้เงินแบบเยอะๆ ค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็คือการวิดีโอคอล วิดีโอคอลจะเห็นรูปร่างหน้าตากัน แล้วก็จะเห็นอารมณ์ว่าเราเนี่ยร้อนเงินจริงๆ เออ ช่วยฉันหน่อยนะ นู่นนั่นนี่เนี่ย มันจะได้เงินเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขียนอย่างเดียวเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เยอะ อาจจะได้ 4-5 แสน หรืออาจจะได้ล้านหนึ่งอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเธออยากได้หลายสิบเนี้ย เธอก็ต้องวิดีโอคอลให้เก่งอะ คุยให้เก่งอะ อ๋อ ถ้าเราไม่ได้แต่งตัวสวย เราอย่าไปวิดีโอคอล มันก็จำเป็นนะแบบเนี้ย วิดีโอคอลมันชอบชวน sex phone มาดามจีน่า ถ้า sex phone ระวังนะ ระวังบางทีเนี่ยเขาอาจจะส่งตังค์ให้เราสมมติว่า 20,000 อ่ะ 20,000 แล้วให้เราอะ sex phone กับเขา เราต้องระวังว่าเงิน 20,000 เนี่ย เราอาจจะต้องคืนเขาเป็นแสนๆ อย่างเช่นว่า sex phone ปุ๊บเขาก็อัดวิดีโอละ อัดวิดีโอพอส่งมาให้เราวันหลังนะ โอนเงินให้เราให้เราตายใจไง บอกวันหลังบอกว่าเนี่ย ฉันมีรูปเธอ ฉันส่งไปให้พ่อแม่เธอดู เธอโอนเงินมาให้ฉัน 100,000 200,000 300,000 เธอไปหามา เธอมีนาเธอก็จะได้ขายนาแล้วค่ะ ต้องระวังนะคะ แล้วอย่าไปเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆ เราต้อง save ตัวเองให้มากๆ เดี๋ยวจะต้องไปแล้วนะคะ มีธุระต่อ ต้องระวังนะคะ มิจฉาชีพมาหลายรูปแบบมาก มันเอาไปแบล็กเมล์ค่ะ ใช่ค่ะ ไปแบล็กเมล์ค่ะ แล้วก็ของนะคะ สีผึ้งเสน่ห์เขมร สายขาว เอาไปใช้แล้วไม่เป็นปอบ เงินเข้า ทรัพย์เข้า ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องคิดหนัก มีสูตรให้เสร็จสรรพ ไม่ต้องพูด น้ำมันเสน่ห์ เพิ่มเสน่ห์ให้แพรวๆ แชทแล้วเขาไม่เท แชทแล้วเขาไม่ทิ้ง ไปเรียกคนเก่ากับแฟนเก่ากับ อันนี้ว่านเสน่ห์นะคะ ว่านมหาเสน่ห์มีน้อยนะคะ นะคะ มีน้อยแต่เข้มข้น ติดเก็บไว้ได้หลายปีนะคะ เอาแต้มแต้มแต้ม มีสูตรให้หมด เจอกันหลังไมค์ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ เลิฟค่ะ